นักท่องเที่ยวเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ เช้าวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ยอดดอยมีหมอกปกคลุมหนา อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสที่บริเวณยอดดอย และ สิบสาม องศาเซลเซียสที่กิ่วแม่ปาน ขณะที่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆในตัวเมืองเชียงใหม่และอำเภอต่างๆก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นในช่วงเข้าสู่ฤดูหนาว ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวแนวผจญภัยที่ดอยม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมระบุว่าโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวของภาครัฐจะช่วยสนับสนุนให้การท่องเที่ยวคึกคักขึ้นในช่วงฤดูหนาว ซึ่งผู้ประกอบการพร้อมขานรับนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของภาครัฐเพื่อให้การท่องเที่ยวกลับมาคึกคักอีกครั้ง นอกจากนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางไปโรดโชว์เปิดรับตลาดท่องเที่ยวใหม่ๆนอกเหนือจากประเทศจีน เนื่องจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะ
อ่าในส่วนของโครงการที่ทางรัฐบาล อ่ายื่นข้อเสนอให้มาก็ถือว่าเห็นด้วย เพราะว่าจะได้กระตุ้นในส่วนของนักท่องเที่ยวคนไทยได้เข้ามาท่องเที่ยวที่นี่มากขึ้น อ่าซึ่งเส้นทางของม่อนแจ่มอะค่ะไม่ใช่ว่าจะมีแค่อ่าเฉพาะที่นี่ที่เดียว แต่ว่ายังมีเส้นทางด้านบนอีก เช่นอ่าม่อนแจ่มหรือว่า อ่าฟาร์มแกะสวนดอกไม้
ที่จังหวัดพะเยานักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางไปชมความงามของกว้านพะเยาหลังจากอากาศเริ่มเย็นลง หลายคนถ่ายภาพที่ระลึกค่ะ บางส่วนก็ให้อาหารปลา ก็ทำให้บรรยากาศท่องเที่ยวช่วงเย็นบริเวณริมกว้านพะเยาคึกคักทีเดียวค่ะ